สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชอบเฟดดี้และชอบไททันด้วยนะครับกับผมวินไลท์เฟดดี้ and ไททันนะครับกูจะเปลี่ยนชื่อกูแล้วไอ้รูตูด ไปเลยไอ้รูตูดมึงไปไกลๆเลยไอ้ไอ้ฟ็อกสีไอ้รูตูด มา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  วันนี้กูจะต้องฟังเพลงของพับเพจให้ได้ ผมไปดูเบลลี่ชแนลมานะเขาบอกว่ามันมันคือเพลงพับเกิร์ลหรือวินเซลอะไรนี่แหละ มันเป็นชื่อเพลงนะ ไม่ใช่ Power Puff Girl นะทุกคน ไอ้ไก่ เค เอฟ ซี ไปนู่น อ๋อเดี๋ยวไอ้ไก่ยังไม่มานี่หว่า ไอ้ไก่ยังไม่มาไอ้ไก่ มึงไปตรงนู้นไปไอ้ไก่ เค เอฟ ซี กูไม่หิว กูอิ่มแล้ว นู่นเห็นไหมมึงจะมาหาตุ๊กตามูดูมึงเหรอ มาหาพี่มึงเหรอ ไอ้รูตูดไปไกลๆไปไกลๆ ดับดิวะมันมาตรงนั้นเลี้ยว ไอ้ไก่มันมาไอ้ไก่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 ไอ้ไก่ไอ้ไก่